สวัสดีครับวันนี้ตาต้าพาเที่ยวมาที่สนามหลวงแล้วนะครับท่านผู้ชม วันนี้เป็นวันที่สิบสามเนาะเมษายน ว่าจะมาดูว่าวันนี้เขามีขบวนแห่อะไรเนาะ กลายเป็นว่าท่านผู้ชมเป็นขบวนแห่ชุดเดิมของชุดเมื่อวานนี้ที่ ที่เอ่อถ่ายทำคลิปลงไปเนาะแต่คลิปนี้จะ ก็จะแตกต่างกันตรงที่ว่าเปลี่ยนสถานที่ท่านผู้ชมอันนี้จะ เอ่อแห่รอบ สนามหลวงเนาะ แล้วก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ตาต้าพาเที่ยวก็จะเป็น บรรยายในคลิปด้วยนะท่านผู้ชมเพราะว่าคลิปก่อน รีบมากไม่มีเวลาบรรยายนะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็จะมีบรรยายด้วยเนาะอันนี้ก็จะเป็น พญานาคท่านผู้ชม พญานาค พญานาคก็จะเป็นความเชื่อของคนอีสานเนาะ ที่อยู่ทางภาคอีสานนั่นแหละท่านผู้ชม ลุ่มแม่น้ำโขงอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชมก็จะมีพญานาคเนาะอันนี้แล้วแต่ความเชื่อเนาะ อันนี้ก็จะเป็น รำเกี่ยวข้าวท่านผู้ชมเพราะว่าประเทศไทยเป็น ประเทศที่ ประเทศที่ เกษตรกรเนาะ เป็นประเทศเกษตรกรก็คือ ต้องมีการทำนาทำไร่เนาะ เรียกอย่างหนึ่งก็คือเป็น ทุกวันนี้ก็จะกลายเป็นว่าเป็น ครัวแห่งของโลกแล้วนะท่านผู้ชมเพราะว่าภาคอีสานนี่คือผลิตอาหารได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น ข้าวปลาอาหารผลไม้รากไม้ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือ เมืองไทยนี่สามารถผลิตได้หมดเลยท่านผู้ชม ก็คือถือว่าเป็นครัวของโลกก็ได้นะท่านผู้ชมเนาะ ขบวนต่อมาก็จะเป็นขบวน พญานาคตัวใหญ่ท่านผู้ชมพญานาคตัวใหญ่เลย เนี่ยท่านผู้ชม พญานาค พ่นน้ำด้วยนะท่านผู้ชมพญานาคพ่นน้ำเนี่ยมีพ่นน้ำด้วยนะแล้วก็ใส่หัวได้ด้วยท่านผู้ชม ใส่หัวไปใส่หัวมาก็คือ เปรียบเทียบมันว่าอันนี้เป็นแม่น้ำโขงก็แล้วกันเนาะ ก็จะมีพญานาคมาเล่นน้ำมาพ่นน้ำ ช่วงวันสงกรานต์อะไรประมาณนี้ท่านผู้ชม ก็ดูแล้วก็สื่อความหมายก็ เอ่อเป็นอะไรที่มีมนต์ขลังนะท่านผู้ชมเนาะ พญานาคก็คือเป็นที่นับถือของเอ่อชาวไทยชาวอีสานอยู่แล้วนะท่านผู้ชมเนาะ พญานาคตัวนี้ก็จะยาวมากท่านผู้ชม ยาวเท่ากับว่ารถสองคันเลยนะ เอารถสองคันมาต่อกันเป็นรถพ่วงเนาะ หางยาวมาถึงคันที่สองเลย <laughs> ก็จะเป็นอ่าเปรียบเทียบว่าเป็นลุ่มแม่น้ำโขงท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็จะมี เทพธิดานางฟ้าโบกไม้โบกมือให้ที่ <laughs> นางฟ้ายิงปืนด้วยนะ <laughs> เล่นน้ำสงกรานต์ด้วย อันนี้ก็จะเป็น สีสันแห่งฤดูกาลอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชม ก็จะมี นักดนตรีนักแสดงต่างๆมาเป่า ดนตรีบรรเลงให้สนุกสนานนะท่านผู้ชมเนาะงานนี้ลืมต้องมีแบบนี้แหละพาเหรดอะไรประมาณนี้ใช่ไหม แล้วก็จะมีเป็น เอ่อก็เรียกตัวอะไรนะ การ์ตูนอ่ะเขาเรียกการ์ตูนใช่ไหม บูโซ่บูโซ่เขาเรียกบูโซ่ใช่ไหมท่านผู้ชม แล้วก็นี่เป็น อาหาร อาหารผลไม้รากไม้ เยอะแยะมากมายท่านผู้ชม สื่อความหมายก็คือว่า เมืองไทยเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์เนาะ ไม่ว่าจะเป็นผลไม้รากไม้อะไรประมาณนี้ท่านผู้ชม รถคันนี้ก็สวยนะท่านผู้ชมรถคันนี้เป็นรถ ที่ตกแต่งด้วยดอก ไม่ใช่ดอกไม้สิผลไม้ท่านผู้ชม ดอกไม้และผลไม้ท่านผู้ชม มีม้าสองตัวอยู่ข้างบนด้วย ผลไม้ไทยนั่นเองท่านผู้ชม แล้วก็ทำเหมือนด้วยนะท่านผู้ชมที่ผลไม้ที่อยู่ข้างๆเนี่ยเห็นไหม ไม่ว่าจะเป็นลิ้นจี่เป็นกล้วยเป็นมังคุดเป็นแตงโมกล้วยหอม สับปะรด แต่สิ่งที่ตาต้าพาเที่ยวชอบก็คือ ทุเรียน <laughs> แต่แพงมาก ไม่รู้เป็นอะไรเกิดมาชอบแต่ของแพงจริงๆไม่ได้ชอบของแพงหรอก ชอบอาหารอะไรจะจะกลายเป็นของแพงหมดเลยท่านผู้ชมอย่างทุเรียนอย่างเงี้ยชอบก็กลายเป็นของแพง อย่างปลาสลิดทอดเนี้ยชอบนี้ก็เป็นของแพงไม่รู้ไม่รู้เป็นอะไรถึงว่าชอบชอบอะไรก็มันมันก็จะดูว่าเป็นของแพงไปหมดเลย ของมันจะแพงไปหมดเลยอันนี้เป็นส้มท่านผู้ชม เป็นกล้วยหอมเป็นส้มทำเหมือนมาก แล้วก็จะมีเป็นมังคุดละมุดลำไยอะไรสารพัดอย่าง อันนี้ สมบูรณ์พูนแซบท่านผู้ชมสมบูรณ์พูนแซบก็คือ สมบูรณ์พูนสุขนั่นแหละ แต่แซบก็คือน่าจะเป็น เอ่อ เชฟ เชฟที่อาหารไทยอ่ะก็คืออาหารไทยนี่คือดังไกลทั่วโลกเนาะ อันดับหนึ่งก็คือจะเป็น ที่คนรู้จักเยอะก็คือจะเป็น ต้มยำกุ้งนั่นเองท่านผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นพ่อครัวเนาะ พ่อครัวมามาเสนอเนาะว่าต้มยำกุ้งอร่อยอะไรประมาณนี้ เคาะ เคาะจานเคาะอะไรสารพัด อันนี้ก็จะเป็น เอ่อเป็นปลาหมึกเป็นกุ้งเป็นอะไรสารพัดอย่างที่แบบว่าที่ทำเป็นกุ้งต้มยำกุ้งได้เลยท่านผู้ชม ingredient เนาะ ingredient <laughs> ภาษาอังกฤษพูดถูกว่า ingredient อันนี้ก็จะเป็นหม้อไฟท่านผู้ชม หม้อไฟแล้วก็จะมี เอ่อ สาวไทยเนาะ สาวตัวน้อยๆสาวไทยกำลัง เอ่อปรุงอาหารก็คือต้มยำกุ้งนั่นเอง ด้านด้านในด้านในหม้อไฟนี่ก็จะมีเป็นมีกุ้งนะ มีเชฟมีกุ้งแล้วก็มี มีเป็นอะไรมะนาวมีเป็นตะไคร้อะไรมะกรูดอะไรเงี้ย ก็คือเครื่องปรุงนั่นแหละ เขาก็สื่อสารออกมาว่า เมืองไทยคือต้มยำกุ้งอร่อยอะไรประมาณนี้ ประมาณนั้นท่านผู้ชม อ๋อกุ้งเต้นใหญ่เลยนะกุ้ง กุ้งปลาหมึกมีปลาหมึกด้วยนะครับปลาหมึก ปลาหมึกกุ้ง เต้นกันใหญ่เลย นี่เห็นไหม เขาทำเหมือนมากเลยนะท่านผู้ชมกุ้งก็เหมือนกุ้งมองเห็นกุ้งนะ น่ากินมากเลย <laughs> ขนาดเป็นของปลอมนะ อันนี้ก็จะเป็นร้านค้าเอ่อร้านอาหารดังๆที่ดังในเมืองไทยนะท่านผู้ชมเขาก็จะมาออกร้านด้วยเนาะ มาโชว์ได้ว่าร้านอาหาร เอ่อเมืองไทยมีร้านอาหารดังนะเยอะแยะมากมายนะอะไรประมาณนี้ ก็คือ ร้านอาหารดังๆก็มาโลกบนด้วยนะท่านผู้ชม ยาวไปถึงนู่นเลย อันนี้จะเป็น ช้างไทยแสนรู้ท่านผู้ชม อันนี้เป็นนักมวยนะเนี่ยนักมวย นักมวยเพราะว่ามวยไทยก็มี มีชื่อเสียงทั่วโลกอยู่แล้วนะเมืองไทยเนาะ เมืองไทยว่าจะเป็นมวยไทยพวกเนี้ย คือฝรั่งต่างชาติก็บางท่านก็นิยมมวยไทยมวยไทยเนาะจน จนคนไทยต้องไปเปิด เขาเรียกอะไรเปิดค่ายมวยไทยเหรอ ที่ไปสอนไปสอนมวยไทยที่ต่างประเทศนะทุกวันนี้ก็มีเกือบทั่วโลกแล้วท่านผู้ชมมีเกือบเกือบทุก ทุกประเทศนะท่านผู้ชมก็คือมวยไทยนี่เด่นเด่นเด่นดังมากอะไรประมาณนี้ เด่นดังคนรู้จักเยอะอะไรประมาณนี้ มวยไทยศิลปะไทย อันนี้เป็นนักรบท่านผู้ชม นักรบถือมีดถือ เอ่อก็คือแค่ว่า ทำให้ดูว่าสมัยก่อน จำลองให้ดูว่าสมัยก่อนเนี่ย นักรบก็จะถือดาบแบบนี้แหละอะไรประมาณนี้ อันนี้เป็นช้างท่านผู้ชมแต่ว่าเห็นเห็นเหล็กตรงนั้นไหมที่ช้างจะมาเห็นเหล็กไหม เหล็กที่ยื่นออกไปนะมันเป็นป้ายนะท่านผู้ชมแต่ว่า คือ คือเสี่ยงมากเลยที่ที่ ที่ช้างจะโดนโดนเกี่ยวโดนโดนตรงนั้นนะ ก็คือแบบลุ้นกันแบบว่า <laughs> ลุ้นมากเลยว่าช้างจะโดนเกี่ยวหรือเปล่าเนี่ยช้างเขาพยกพงกหัวได้นะ พงกหัวได้ เอ่ออ้าปากได้ หูเขาก็กางได้นะ หูหูเขาก็พัดไปพัดมาได้นะ เออรอดแล้วใช่ไหมรอดรอดแล้ว เมื่อกี้นึกว่าจะติดป้าย เพราะรถนี่เป็นรถที่สูงไงคันใหญ่แล้วก็สูงไงกลัวมันจะติดติดป้ายเนาะ กลัวทำให้แบบว่าเกิดความเสียหายอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชม ก็ก็ผ่านมาด้วยด้วยดีเนาะ ช้างไทยก็มีชื่อเสียงท่านผู้ชม ช้างไทยมีชื่อเสียง โด่งดัง ก็คือในขบวนนี้ก็จะเป็นขบวนที่แบบว่า เอ่อ เสนอสิ่งต่างๆที่ ที่เป็นสิ่งที่โด่งโด่งดังของประเทศไทยท่านผู้ชม ช้างไทยมวยไทย การไล่ลำของไทยข้าวไทย สารพัดอย่างผลไม้รากไม้ผลไม้ไทยพวกนี้ ก็จะเป็นอะไรที่ โด่งดังไปทั่วโลกเหมือนกัน เพราะว่าเวลาต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยก็จะ นิยมมาสตรีทฟู้ดเนาะสตรีทฟู้ดเมืองเมืองเมืองไทยก็ถูกด้วยท่านผู้ชมไม่แพง ข้างถนนมีของถูกๆอันนี้ก็จะเป็น รวมสัตว์น่ารักเนาะมีน้องไก่มีน้องเสือมี ผีเสื้อมีนกยูงมีอ้อมีกามีไก่สารพัดอย่างกระต่าย สารพัดสัตว์ <laughs> สารพัดสัตว์ รวมรวมสัตว์น่ารักอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชม ก็ ก็สื่อให้ให้ให้รู้ว่า เอ่อเมืองไทยอ่ะมี สัตว์น่ารักเยอะแยะอันนี้อันนี้จะเป็นสื่อน่าจะเป็นปลากัดนะท่านผู้ชม ปลากัดตัวสูงๆนี่เป็นปลากัดนะ ปลากัดขายาว <laughs> ปลากัดขายาวท่านผู้ชม เขาต่อขาขึ้นไปแต่ แต่เขาก็เดินเก่งนะเพราะว่าเขาเขาต้องฝึกเดินนะเพราะว่า เขาต้องต่อขาไปเป็นเม็ดเลยนะเกือบเป็นเม็ดนะ เขาก็ต้องฝึกเดินอันนี้คนท่านผู้ชมคนเยอะมาก เชิดชูค่า ปลากัดไทย อันนี้ก็จะสื่อสื่อว่า นักแสดงที่เดินมานี่คือเป็นปลากัดเนาะปลากัดก็จะหางสวยไงเนี่ยก็ทำหางเหมือนปลากัดเลยนะ แต่แต่ตอนนั้นไปดูใกล้ๆนะ นั่นหนักมากเลยนะท่านผู้ชมเนี่ยที่เขาจับอยู่เนี่ยหนักมากเลยแล้วก็ control ยากมาก control ก็คือควบคุมควบคุมยากมาก แต่เขาก็คงคงจะชำนาญเนี่ย ปัดไปปัดมานี่หนักมากเลยนะ เป็นเหมือนอ่าท่อท่อ พี วี ซี อ่ะท่านผู้ชม ไม่แน่ใจว่าใช่ไหมท่อท่อประมาณนั้นแหละแล้วเขาก็สอด สอดผ้าเข้าไปเนาะ แล้วเราก็เวลานั้นก็สะบัดไปสะบัดมา แต่คิดว่าน่าจะหนักอยู่นะหนักอยู่ ยาวประมาณสามเมตรนะท่านผู้ชม สามเมตรนี่ควบคุมยากอยู่นะ ก็สื่อเป็น ปลากัดไทยอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชม ปลากัดไทยสวยงาม แต่ก็ทำได้สวยนะทำทำเนี่ยเวลาเกล็ดกายสวยเหมือนปลาจริงๆนะเนาะ เหมือนเกล็ดปลาเหมือนหางปลาอะไรประมาณนี้ มาแล้ว คาบาเร่โชว์นั่นเองท่านผู้ชม คาบาเร่โชว์ไปที่ไหน ไปที่ไหนต้อง วงแตกที่นั่น <laughs> วงแตกไม่ใช่แล้วนะเขามาขอถ่ายรูป <laughs> วงแตก ต่างชาติเห็นแล้ววิ่งมาถ่ายรูปกันใหญ่เลยสนุกสนานเฮฮา นี่ก็ คาบาเร่โชว์ท่านผู้ชม คาบาเร่โชว์ แต่ไม่ได้ไปถามเขาหรอกว่ามาจากที่ไหนแต่รู้แต่ว่า เขาก็สื่อออกมาได้สวยงามนะท่านผู้ชมนะ ต่อมาก็จะเป็น ปลาไทยท่านผู้ชมปลาไทย เป็นเป็นปลาทองปลาเงินปลากัดปลาอะไรสารพัดปลา <laughs> เป็นปลาไทยนั่นเองท่านผู้ชม เป็นปลาแบบไทยๆเนาะ ก็น่ารักดีก็ทำเหมือนปลาจริงนะดูสิเหมือนปลาวิ่งได้จริงนะ เหมือนวิ่งในน้ำจริงนะปลาสวยงามนั่นเอง นี่ ก็ต้องฝึกมาเหมือนกันเนาะ ฝึกมาปลาเงินปลาทองอะไรประมาณนี้ น่ารักน่ารัก ก็สื่อให้ทั้งคนไทยและชาวต่างชาติดูว่า เมืองไทยอุดมสมบูรณ์อะไรประมาณนี้ อันนี้เจ้าหน้าที่ก็มาไล่ออก จากถนนเพราะว่ารถจะมารถมันมันเลี้ยวยากเพราะคันมันใหญ่ไง คันมันใหญ่มันเลี้ยวยากเดี๋ยวกลัวแบบว่า เอ่อมา เกิดอุบัติเหตุอะไรประมาณนี้ก็เลยให้ให้คนพยายามอย่าออกมาตรงถนนให้ขึ้นไปบนถนน เพราะรถรถมันเลี้ยวยากรถมันคันใหญ่จริงท่านผู้ชม รถมันคันใหญ่จริงเลี้ยวยาก ต่อไปอะไรเอ่ยอ๋อ คาบาเร่ยังไม่จบอันนี้ก็เป็นคาบาเร่เหมือนเดิม ก็จะมีสาวๆคาบาเร่อยู่บนบนรถ แล้วก็ โชว์โชว์เต้นต่างๆสนุกสนานนี่ฮะ แล้วก็จะมีอะไรเขาเรียกโบโซ่เหรอโบโซ่ เนี่ยมีคนนี้ดูจับตาดูดีนะนี่นี่นี่เขากำลังจะเป่าเป่าฟองน้ำสวยมากเขาดูนะคนนั้นเขาดูนะ นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยเนี่ยคนที่นี่นี่นี่เขากำลังจุ่มจุ่มจุ่มแล้วจุ่มแล้วมาแล้วมาแล้วเอาเป่า นี่ เป็นฟองน้ำเป็นฟองออกมาสวยมาก สวยงามมาก อันนี้ก็จะเป็นปลาสวยงาม ปลากัด ปลาเงิน ปลาทอง ปลาอะไรต่างๆ ที่เป็นปลาที่มีชื่อเสียงของประเทศไทยนั่นแหละ นี่ดูคนท่านผู้ชม คนเยอะมาก อันนี้มหรสพวิถีลีลาสยาม ก็เกี่ยวกับการแสดงมหรสพต่างๆของประเทศไทยแหละ อันนี้ก็จะน่าจะเป็นรำวงท่านผู้ชม สาวรำวงอะไรประมาณ เชิบเชิบไปเลย สาวรำวงนะท่านผู้ชม สนุกสนานนี่ฮะ เออ อ่ะ จัดไป จัดไปให้เต็มที่ <laughs> สนุกสนานนี่ฮะ เขาก็รำสวยเนาะ รำสวยรำน่ารักดี รำแบบไทยๆเนาะ นี่ก็มีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูป คนจีนก็มาเยอะนะท่านผู้ชม คนจีนนี่นี่สตาฟนี่ต้องมาพยายามบอกว่าให้คนคนดูอย่าลงมาถนน อันนี้เป็นดนตรีเล่นสดนะท่านผู้ชม ดนตรีเล่นสดเป็นเหมือน เหมือนคณะรำวงหมอลำรำวงอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชม เนี่ยร้องสดเลย เนี่ยร้องสด แต่เปิดเสียงไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ เป็นร้องเป็นเพลงร้องสดลูกทุ่งเนี่ย กลัวลิขสิทธิ์ อันนี้มาแล้ว อันนี้รถแห่นั่นเองท่านผู้ชม รถแห่ รถแห่นี่เป็นภาคอีสานเนาะ รถแห่ ส่วนสถานที่ฮามหรสพ มหรสพที่เห็นนี่ก็จะเป็นเหมือนเป็นหนังกลางแปลงเนี่ยนะท่านผู้ชม หนังกลางแปลงเรื่องอะไรนะ หนังโบราณอะหนังสมัยเก่าอะ เออเนี่ยหนังโบราณสมัยเก่า เป็นหนังกลางแปลงหนังอะไรเงี้ย ก็ก็สื่อความหมายให้ดู เพราะว่าทุกวันนี้หนังกลางแปลงนี่หา หาชมยากแล้วนะท่านผู้ชม นี่ อันนี้จะเป็นสื่อสื่อให้ดูว่าเป็นชิงช้าสวรรค์เนาะแล้วก็มา อะไรเขาเรียกม้าโยกใช่ไหมท่านผู้ชม ม้าโยกชิงช้าสวรรค์สวนสนุกอะไรประมาณนี้ อันนี้สาวๆแต่งชุดย้อนยุคเป็นน้องทองกวาวประมาณนี้ ย้อนยุคย้อนยุคเป็นน้องทองกวาวเลย ชิงช้าสวรรค์เนี่ยของแท้เลยนะ <laughs> แต่นั่งไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวมันตก เออสนุกสนานนี่ฮะ ก็เป็นเป็นมหรสพวิถีชีวิตของไทยๆอะไรประมาณนี้ ก็มาเสนอให้นักท่องเที่ยวได้ดู แล้วก็ให้ชาวต่างชาติดูด้วยเนาะ เออน้องทองกวาวสามคน เอาบอกไม้บอกมือหน่อยแล้ว <laughs> น้องทองกวาวบอกฉันเมื่อยมือแล้วจะมาบอกฉันบอก ฉันเมื่อยมือแล้ว <laughs> ฉันยิ้มก็เหนื่อยแล้ว นี่
โอ้ยหนาว โอ้ยอันนี้ถอยอันนี้หนาว โอ้ย โอ้โอ้ โซ่โซ่โซ่
มาแล้วท่านผู้ชม หมอลำซิ่งนั่นเอง <laughs> ตุ๊กตุ๊กและหมอลำซิ่งเองท่านผู้ชม อ๋อนี่หมอลำซิ่งนะเนี่ย แดนเซอร์หมอลำซิ่งนั่นเองท่านผู้ชม ตุ๊กตุ๊กและหมอลำซิ่ง โอ้โหสนุกสนานกันใหญ่เลยท่านผู้ชม โอ้โหแต่ละคน พื้นพื้นถนนเปียกหมดเลยเพราะว่าสาดน้ำกันไม่ใช่ฝนตกนะท่านผู้ชม ฝนไม่ได้ตกนะแต่ว่าพื้นมันเปียกเพราะว่าเขาสาดน้ำกันเล่นน้ำสงกรานต์กันสาดน้ำกัน ชุ่มฉ่ำกันทั่วหน้า <laughs> มาแล้ว รถหมอลำซิ่งรถแห่ <laughs> มีตาด้วยนะตา ตามองไปมองมาได้ไหม <laughs> มองไปมองมามันจะมีหน้าต่างตัวนั้นท่านผู้ชม ตรงรถอ้าวนี่ แดนเซอร์แดนเซอร์ หมอลำซิ่ง สนุกสนานเฮฮา ก็ ดูด้วยความเพลิดเพลินเนาะท่านผู้ชมเนาะ ก็นานๆจะได้มาดูของแบบว่า หาชมยากอะไรประมาณเนี้ย เออสนุกสนานเนี่ยฮะ ไป เอารถ รถมารถมา ไป อันที่เป็นน้ำตุ๊กตุ๊กท่านผู้ชม ตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์นั่นเองท่านผู้ชมรถตุ๊กตุ๊ก ซึ่งรถตุ๊กตุ๊กนี่คือเป็น รถที่มีชื่อเสียง ไปทั่วโลกนะก็คือถ้าต่างชาติมานี่ก็คือ ต่างชาติคนไหนมานี่ถ้าไม่นั่งรถตุ๊กตุ๊กนี่คือ มาไม่ถึงมาไม่ถึงเมืองไทยนะต้องนั่งตุ๊กตุ๊กสักครั้งหนึ่งอันนี้เป็นสงกรานต์วัยใส เด็กวัยรุ่นอะไรประมาณนี้น่ารักน่ารักวัยใสๆอะไรประมาณนี้มาออกกำลังกายกันใส่ชุดช้างนะท่านผู้ชม ใส่ชุดช้าง ชุดที่เป็นเอกลักษณ์ของของเมืองไทยคือชุดช้าง นี่วัยรุ่น วัยรุ่นวัยใส <laughs> เออนี่ก็มีขบวนนักดนตรีด้วยนะ นักดนตรีเดินมา แต่ไม่ได้เล่น เดินผ่านไปเฉยๆ <laughs> แต่งตัวเต็มยศเลยท่านผู้ชม นักดนตรีสวยงาม ดูเป็น international นะท่านผู้ชม เออ ก็จะมีตุ๊กตาน่ารักน่ารักอะไรประมาณนี้ ตุ๊กตาพองลม เป็นตุ๊กตาที่เป็น อะไรเขาเรียก เป็นเป่าลมเข้าไปอ่ะตุ๊กตาพองลมนะเขาเรียกนะ นี่ วัยรุ่นวัยใส <laughs> วัยรุ่นวัยใสวัยน่ารัก เออนี่ชอบน้องคนนี้ น้องที่เป็นหุ่นเนี่ยสูงมากเลยนะท่านผู้ชม สูงมากเลยนะแต่ว่าเวลาถ่ายมาดูไม่ค่อยสูงเท่าไหร่แต่จริงๆแล้วอะ น้องก็สูงมาก เขาเป็นน้องก็เป็นวัยรุ่นเป็นวัยรุ่นวัยใส <laughs> โนเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมดูดูปืนเขาสิ ดูปืนเขาสิ ปืนเขามีน้ำด้วยนะเขาฉีดน้ำด้วยนะปืนอ่ะ เป็นปืนฉีดน้ำด้วยนะ เป็นละอองมาเลยนะ แต่ว่า กลัวน้องเขาชนนี่ยังไงอ่ะ ชนป้ายเนี่ย เนี่ยในมาลุ้นกันซิว่าจะชนไหมเนี่ย เนี่ยป้ายนี่มีสิทธิ์ชนนะเนี่ยเพราะว่ารถมันเลี้ยวไง มันต้องเลี้ยวรถมันคันใหญ่มันต้องเลี้ยว วงวงกว้างไง เนี่ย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 ลุ้นกันใหญ่เลยว่าจะจะพ้นหรือเปล่าแขนจะโดนแขนไหมอะไรประมาณนี้ ท่านผู้ชมว่าจะโดนไหม หวุดหวิดท่านผู้ชมโอ้โหเกือบไม่รอด ไอ้หนุ่มน้อยนี่เกือบไม่รอด <laughs> หนุ่มน้อยใส่ชุดช้าง ใส่ชุดช้างนั่นรักรักแล้วก็ ปืนเขามีน้ำด้วยนะท่านผู้ชมปืนเขามีปืนฉีดน้ำมีน้ำด้วยนะน้ำอองน้ำออกมาด้วย ก็คือ วัยรุ่นวัยใสว่างั้นเถอะท่านผู้ชม วัยรุ่นวัยใส <laughs> น่ารักน่ารักอะไรประมาณนี้ รถเขาก็มีดอกไม้ประดับด้วยนะประดับดอกไม้ สวยงาม นี่ถ่ายมุมนี้ให้ดูอีกมุมหนึ่ง มุมด้านข้าง นี่ไปด้านหลัง ใส่กางเกงช้างน่ารักเลยนะ ไอตัวเล็กใส่กางเกงช้างน่ารักเลยนะ <laughs> เขาน่ารักนะ ใครช่างช่างปั้นช่างทำขึ้นมาเนาะ ทำให้เด็กน่ารักน่ารักเลย นี่ก็จะเป็น เกือบเกือบท้ายชั่วโมงเกือบเกือบท้ายขบวนแล้วท่านผู้ชม เกือบเกือบท้ายขบวนแล้ว อ้าว คนขายาวมาแล้วท่านผู้ชมคนขายาว โอ้โห ขายาวมาก แต่เขาก็อดทนได้เนาะเพราะว่ายืนเป็นชั่วโมงชั่วโมงเนี่ย ก็จะเสร็จงานเลยท่านผู้ชม เป็นชั่วโมงเลยนะ เขาคงต้องฝึกมาแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ นี่ ตุ๊กตาน่ารัก ทำท่ากำลังสาดน้ำอยู่ สาดน้ำ ตุ๊กตาน่ารัก อาจะจบแล้วท่านผู้ชมจะจบแล้วอันนี้จะเป็น ขบวนสุดท้ายรถโบราณท่านผู้ชม รถเต่ารถอะไรประมาณรถโบราณนะท่านผู้ชมหาชมยากนะเนี่ย ก็เลยนะรถรถรถเต่าอ่ะท่านผู้ชมเคยเคยเห็นไหม ตอนสมัยก่อนนี่ก็เคยเห็นอยู่แต่สมัยนี้หาดูยาก รถเต่ารถอะไรพวกเนี้ยหาชมยากเป็นรถโบราณนะท่านผู้ชม เนี่ยรถโบราณรถเต่า เขาก็ประดับประดาดอกไม้เนาะให้สวยงามนะท่านผู้ชม คลิปนี้ก็คงจะมีประมาณนี้ท่านผู้ชมวันนี้เป็น เป็นขบวนสุดท้ายแล้วนะท่านผู้ชม คลิปนี้ตาต้าพาเที่ยวก็ขอขอบคุณทุกท่านเนาะที่ เอ่อเข้ามาให้กำลังใจและติดตาม ชมคลิปตาต้าพาเที่ยวโดยตลอดเนาะ ก็รัก ช่องตาต้าน้อยๆก็ขอให้รักนานๆนะท่านผู้ชม ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากนะ คิดสิ่งใดก็สมความปรารถนาทุกประการ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ